สวัสดีครับ พวกเราคูบูซ่ากันนะครับ ผมดาร์คฮินนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม Flyff Universe กันนะฮะ ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่เรา spoil กิจกรรมกันนะครับ ก็อันนี้เนี่ยเราจะมาเข้า dungeon นะครับ ก็แอนนาที่เราว่าเนี่ยก็จะอยู่เมืองแฟริสนะครับ เมืองอื่นไม่รู้มีไหมนะฮะ แต่ว่ามาเมืองแฟริสก็จะเจอน้องเนี่ยเต้นอยู่ตรงกลางเมืองนะครับ ก็คุยกับแอนนาได้เลยครับ แล้วก็เดี๋ยวผมดู dialogue ก่อนนะ ไม่อ่าน <laughs> ช่างมันนะครับ ดู dungeon เลยแล้วกัน dungeon ผมเข้าได้อันนี้นะ ก็คือเวลผม หนึ่งร้อยสี่สิบสาม นะครับ แล้วก็ กิจกรรมเนี่ยเขาให้เราฆ่า monster ยี่สิบ ตัวก่อนนะครับ แล้วก็จะมี Violet Creeper เกิดนะครับ หนึ่งตัว แล้วก็ให้ฆ่ามอนอีก ยี่สิบ ตัว แล้วก็จะมี Violet เกิดอีกรอบหนึ่งนะครับ ไม่รู้ ผมคิดว่าไม่น่ายากนะ แต่ผม buff มาเต็มเต็มที่เลย <laughs> โอเคนะครับ เข้ามาแล้ว ไหนว่ามอน เออเอ้ามอนมอนอยู่ไหนอะ ต้องวิ่งไปก่อนแล้วกัน นี่อ๋อนี่ไงปูนะครับ เฮ้ย แพ้อะไรอะ กันน้ำ ผมใส่ดาบอะไรอยู่ ผมใส่ดาบไฟนะฮะ โอเค อ๋อ ไม่เก่ง ไม่เก่งเพื่อนๆ ผมว่าสบายสบายนะครับ มอนไม่ไม่เท่าไหร่นะครับ ก็ ตีกี่ตัวนะ ยี่สิบป่ะ อ่า ยี่สิบตัวก่อนนะครับ ก็สบายๆนะผมว่าไม่ยาก ก็คิดว่าใช้เวลาไม่นานครับ ผมพยายามสังเกต อี เอ็กซ์ พี อยู่นะ เพราะว่าเขาบอกว่ามัน earn อี เอ็กซ์ พี นะครับ ผมไม่รู้ว่า ไอตอน earn เนี่ยมัน earn ตอนไหนนะครับ หรือ earn ตอนนี้แหละ <laughs> เดี๋ยวดูนะ มันขึ้นเปล่า ผมไม่ได้สังเกตเมื่อกี้ อันนี้ สามสองศูนย์สอง นะครับ สามสองศูนย์สอง สามสองศูนย์สี่ ผมว่าไม่น่า earn ตอนนี้หรอก <laughs> มันได้น้อยไปหน่อยนะครับ เดี๋ยวต้องดูก่อนว่า จบ dungeon เนี่ยมันได้ไหมเนี่ย มันได้ตัว ศูนย์ศูนย์ศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ น่ะ เออ <laughs> ผมว่าไม่น่าใช่ ไม่น่าใช่ ให้น้อยเกินไปแล้ว โอ้โห ดู monster สิ มันอยู่ห่างไกลกันขนาดเนี้ย ผมหากันนะ นี่ถึงขนาดต้องหา เวลาที่เขาให้มาก็ครึ่งชั่วโมงนะครับ แต่ monster นี้ขยันอยู่ไกลกันจริงๆ สายลากนี่ก็เหนื่อยเหมือนกันนะ เพราะ เพราะว่าถ้าลากมอนจากไกลๆเนี่ย มอนมันจะหลุดนะครับ เลยคิดว่าสายลากก็ลำบาก เอ๊ะแต่เราดีเราเป็นเบสนะครับ ได้ตีเทียตัวนะ monster ไม่เก่งเลยนะครับ แปลว่า ใครมีหลาย ไอ ดี นะครับ หรือว่าหลายตัวละครเนี่ย สามารถเอามาฟาร์มได้นะ แต่ว่า อ่า ผมเข้าใจว่าเปลือกหอยเนี่ย นี่เปลือกหอยนะครับ มันไม่ มัน มันไม่สามารถแลกเปลี่ยนได้นะครับ ดังนั้นก็จะได้รางวัลติดตัวละคร แต่ผมลุ้นเรื่อง อี เอ็กซ์ พี นะ ว่ามันจะได้ อี เอ็กซ์ พี เยอะหรือเปล่านะครับ อ่า แต่อันนี้ไม่น่าใช่แล้ว ที่มันตีได้ตัวละ ศูนย์ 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 สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ใช่ ไม่น่าใช่ ไม่น่าใช่ ก็เดี๋ยวต้องมาลุ้นกัน มันอาจจะได้ Exp เยอะจากไอตัว Violet ก็ได้นะครับ หรือไอตัวม่วงนะครับ ต้องรอดูกันอีกทีหนึ่ง ตอนนี้ผมฆ่าไป สิบสี่ ตัวแล้ว ผมพยายามจะไม่พลาดนะ เพราะว่าถ้าพลาดนี่น่าจะหมายถึงว่า ถ้าลืมตีตัวใดตัวหนึ่งนะ ผมต้องวิ่งหาทั้ง map เลยนะเนี่ย map ก็ใหญ่พอสมควรเลยนะฮะ แป๊บนึงนะ ผมพยายามจะวิ่งหาขอบขอบก่อนนะครับ เนี่ย map มันใหญ่อ่ะ ขาดสี่ตัวเนี่ย <laughs> อยู่ไหนแล้วเนี่ย โอ้ map ใหญ่ map ใหญ่ map ใหญ่ เอ้ย ทำไมไม่เจอแล้ววะ ผม ผมไม่ได้ฆ่าข้างในเหรอ มีข้างในเกิดด้วยไหม ผมวิ่งกลับไปดูนะ หรือ monster มัน มันจะต้องรอ respawn ไม่น่า respawn นะ คือ monster ใน map event พวกนี้น่าจะมีแบบ ถ้ามันบอกว่าต้องฆ่า ยี่สิบ ตัวเนี่ย มอนมันจะเกิดมา ยี่สิบ ตัว ในครั้งเดียว แล้วก็จะอยู่กระจายตามแผนที่นะ ผมคิดว่าเป็นอย่างนั้น ไม่น่าจะมีการตายแล้วเกิดนะครับ ไม่น่ามี respawn เมื่อกี้ผมน่าจะไม่ได้ตีแถวตรงกลางหรือเปล่า หรือตรงฝั่งซ้ายวะ ผมวิ่งไปซ้ายก่อนนะ ขาดอีกสี่ตัว โอ้โห ความยากคือมันกระจาย monster แบบ กระจายจริงๆอะ แอบอยู่ไหนวะเนี่ย โอ้ย จาก จาก อีเวนต์ง่ายๆนะครับ กลายเป็นของยากแล้วทีนี้ แบบมันใหญ่อะ เฮ้ย สี่ตัวเราต้องเจอบ้างแล้วสิ อ้าว อยู่โน่นตัวหนึ่ง เรายังไม่เคยมาตรงนี้เหรอ อ๋อ มันมีอีกเวิร์กหนึ่งนะฮะ มันมีสองเวิร์ก โอเค น่าจะอยู่ในนี้แหละ สี่ตัว โอ้โห แล้วไปแอบอยู่ในป่าปะโถ ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ขาดอีกสองตัว โอ้ใช้เวลาเลยเนี่ย ผมได้เปลือกหอยกี่อันแล้ว ได้มาสี่อันนะครับ ตอนนี้ นั่นนั่น นี่สองตัวครับ อ่า แล้วก็เดี๋ยวไวโอเลตเกิดครับ แต่ไม่รู้ไวโอเลตจะเกิดตรงไหน อ๋อ เกิดตรงนี้ โอเค โชคดีไปนะครับ สังเกตไวโอเลตนะครับ ของผม สองจุดสี่สี่ นะ โอ้โห ได้แค่สอง ผมว่ามันเอินตอนไหนวะเนี่ย <laughs> อ่า แต่ได้ แต่ได้ห้าชิ้นนะครับ ไวโอเลต เปลือกหอย โอเค ลองสะสมเปลือกหอยก่อนใช่ไหม แล้วก็เราจะเอาเปลือกหอยเนี่ยไปเปิดนะครับ เพื่อเราจะได้สุ่มว่าเราจะได้ catalyst ประเภทอะไรนะครับ catalyst มันคือหินตีบวกนะครับ อ่า ปกติเราใช้ไดในการตีบวกใช่ไหมแต่ กิจกรรมนี้คือเราใช้ catalyst ในการตีบวกนะครับ เดี๋ยวตีมอนก่อน มันเปิดได้เลยปะ ผม double click อ๋อเปิดได้เลยนี่ไง โอเคเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยว่ากัน ผมจัดการมอนให้หมดก่อนนะ เดี๋ยวผมผมจะหลุดไงถ้าแบบ ไม่ได้ตีมอนนี่มันแอบอยู่ซอกซอยไหนเนี่ยต้องย้อนกลับมาตีนะฮะเดี๋ยวมันจะลำบาก ตอนนี้แปดตัวแล้วขาดอีกสิบสองตัว ผมว่าสบายนะครับ ก็พวก อ่าลิงนะครับที่เป็นสายบัฟ ผมว่าน่าจะ ตีได้ด้วยตัวเองนะครับ ก็ ดูก่อนว่าควรจะเข้าไหมคือผมอยากให้ลิงมันเข้าเพราะว่า อ่าไอตัวแอนนาบ็อกเนี่ยแอนนากิฟบ็อกเนี่ยมันจะได้ใบชุบนะครับคือพระผมตายบ่อยไม่รู้เป็นบ้าอะไร <laughs> เกมนี้มันชอบทำให้พระตายนะครับ เออคือเบสมันต้องตีทีละตัวแล้วบางทีมอนมันเกิดมาข้างหลังเงี้ยฮะมาแอบทุบ น้องลิงผมนะครับตายไว้บ่อยนะฮะ ไม่รู้จะแก้ไง โอเคผมว่าโซนนี้น่าจะบอสนะแต่ว่าเดี๋ยวเอาไอ้แถวแถวข้างนอกก่อนแล้วค่อยเข้าไปข้างในนะฮะ หกตัวนี่นี่สี่ ตัว โอเคตัวหนึ่งอยู่นู่นโอเคครบแล้ว ครบปะวะครบครบครบนะฮะ เดี๋ยวตีตรงนู้นแล้วก็มาตีข้างหลังผมว่าบอสน่าจะอยู่ข้างหน้าต่อนะครับ ผมคิดว่าคนร้อยยี่สิบน่าจะ น่าจะสบายมั้ง <laughs> ไม่ไม่ไม่น่าจะยากนะครับแต่ตอนนี้ผม ร้อยสี่สิบสามแล้วมันห่างกันเยอะผมก็เลยไม่มั่นใจว่า ตอนที่เราเพิ่งร้อยยี่สิบเนี่ย เพิ่งเลยระดับมันมาเนี่ยมันจะมอนจะเก่งไหมนะครับ โอเคเอาบอสอยู่ไหนล่ะทางออกอยู่นู่นบอสต้องอยู่แถวๆนี้สิ ฮัลโหล <laughs> เอา เฮ้ยวิ่งมาไกลแล้วนะจะถึง ทางออกแล้วอ้ออยู่นี่นะฮะ โอเค มาลุ้นกันต่อว่าได้ อี เอ็กซ์ พี เท่าไหร่นะครับ อันนี้สอง สองเก้าเก้านะครับ ป้าผมว่าไม่ใช่อ่ะผมว่ามันต้องเอินตอนจบดันเจียนหรือเปล่า อี เอ็กซ์ พี เนี่ยมันได้แค่นี้จริงเหรอ <laughs> ถ้าได้แค่นี้ผมว่า โอ้โหเราเราก็คาดหวังกับ dungeon นี้ไว้สูงเนาะโอเคกดออกนะครับก็ได้เท่าเดิมนะครับ ได้เท่าเดิมอ่ะ ได้เท่าเดิมเลย โอเคก็ อ่าอย่างที่ผม เล่าไปในวิดีโอก่อนนะครับมันก็จะมีหอยสามสีนะ แล้วก็เวลาเราจะตีบวกเนี่ยเราต้องซื้อหอยนะครับสักสีหนึ่งผมเอาสีแดงนี่แหละนะครับมามาไว้กับตัวอันนึงก่อนเดี๋ยวจะลองตีบวกให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับแต่ว่า มาดูหอยกันบ้างนะครับ อันนี้เนี่ยมีโอกาสได้ catalyst หนึ่ง หนึ่ง สิบชิ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หกชิ้น สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ อ่าได้ สามชิ้น หกเปอร์เซ็นต์ อันนี้ อ๋ออันนี้คือ item buff นะครับมีโอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ Exp ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ผมว่าโอเคเลยนะเฮ้ยแปลว่าอันนี้ของดีอันนี้ของดีแล้วโอกาสมันก็เยอะด้วยอ่ะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ น่ะ เออ นะครับผมว่า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด ชิ้นเนี่ยผมว่าน่าจะมีได้บ้างอ่ะ เออแล้วก็มัน buff เพิ่ม Attack Speed มันก็ไม่เท่าไหร่แต่ว่าเพิ่ม stat ด้วยนะครับอ่าอันนี้เป็น roll นะครับ roll ก็คือ catalyst ที่มีอัตราบวกน้อยกว่า แบบ ที่มันมีแค่ชื่อ catalyst อย่างเดียวนะครับโอเคผมเปิดเลยนะยี่สิบเอ็ดอันนะครับไป ได้บ้างไหม อู้ อู้ ได้ทั้งแปดอันผมว่าโอเคเลยนะ <laughs> จากไปด่าเขาเยอะนะครับแต่ว่ามันไม่ได้อยู่เป็นชั่วโมงนะมันอยู่แค่สามสิบนาทีนะครับแต่ว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็เท่ากับใบ อี เอส แล้วนะเออใช้ใช้ทับกันได้ปะวะ <laughs> ไม่รู้นะครับอ่าแต่ว่าใบตีบวกเยอะเหมือนกันนะเนี่ยเออเรามาตีบวกกันเลยดีกว่านะครับ อ่าตีบวกใช่ไหม ต้องอัปเกรดอันนี้นะครับแล้วก็ บัฟผมบัง ใส่หอยก่อน นะครับ แล้วก็โอ้โกที่บวกสิบไม่เอาแล้วโกบวกสี่พอ นะครับถ้าแตก มันหายเลยปะไม่รู้ผมเอาโลตีก่อนนะ โลตีโลตี สตาร์ท สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แตกหายไหม แตกหายนะครับ <laughs> แปลว่าควรใส่ใบ โล อ่าใส่ใบโล S Protect นะครับถึงจะไม่หายอะไรถูกกว่ากันวะอันนี้ใบละเก้า เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ เก้าร้อยเก้าสิบเก้าโอเคผมซื้อหอยเพิ่มกันนะ เอออะไรมันถูกกว่ากันนะ เออช่างมันเราเอาตีเราเอาใช้ใบนั่นแหละอะ มาลองตีกันดูนะครับ อ่าอัปเกรดอัปเกรด ใส่หอย เอาแค่บวกสี่ แล้วก็ใส่โล ใส่กันแตกโลนะครับ ไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห fail โอ้โห สามสิบห้านะครับ บวกสอง fail อีก <laughs> เริ่มบวกหนึ่งใหม่ เพื่ออะไร <laughs> โอ้โห ไม่ได้ง่ายๆนะครับ แล้วเริ่มเริ่มต้นแรกได้ที่บวกสี่นะครับ ไอ้บ้า ไม่ง่าย ไม่ง่าย ผมบอกเลย ยังไม่ขึ้นบวกสองเลยอะ เอาบวกสองแล้ว โอ้โห เฮ้ย ไม่ง่าย มีร้อยหมดร้อยอ่ะ อ่ะ เมื่อกี้ผมมีร้อยยี่สิบนะฮะ ดูดิว่ามันจะหมดไปเท่าไหร่ ผมว่ากิจกรรมนี้มันมันมีเพื่อมา burn ไอตัว S Protect แน่เลยเนี่ย แม่เจ้าบวกไม่ง่ายนะครับ แล้วไม่มีอัตราปลอดภัยขั้นต่ำด้วยนะ หมายถึงว่าไม่มีบวกปลอดภัยขั้นต่ำนะครับ ปกติบวกปลอดภัยเกมนี้จะบวกสามใช่ไหมฮะ เออเฮ้ยบวกสี่ไปแล้วเว้ย เอ้า มีให้ลุ้นนิดหน่อย ลดกลับมาเหมือนเดิม เอ้ย ไม่ง่ายเว้ย มีร้อยหมดร้อย มีให้ลุ้นแวบหนึ่งนะครับ เอาบวกสี่มา เอาไม่มา ดีนะ บวกอันนี้มันไม่ต้องใช้ไอ้พวกหินแร่นะครับ ถ้าใช้แร่นี่ผมไม่ทำอะผมบอกเลย นี่มันมา burn S Protect ผมแน่เลยเนี่ย โอ้ไม่ขึ้นสี่ครับ ยากยากยาก ผมว่ายากเลยแบบนี้ ผมมาเล่นแล้วก็เปิดเปลือกหอยเนี่ย มารอเอาเนื้อปูดีกว่าฮะ เนื้อปูนี่ของดีผมบอกเลย ขอแค่ ทางผู้พัฒนาอย่าปรับ rate rate การได้ไอเนื้อปูก็พอ บวกสี่มาโอ้โห ไม่มาสักทีครับ ใจร้ายมาก บวกสี่ ผมว่าผมต้องใช้ catalyst ธรรมดาแล้ว เพราะว่าเปอร์เซ็นต์มันจะมากกว่านะครับโอ้ ตาย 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 เอาสามมาเอาสี่มาที่ โอ้โห โหดร้าย <laughs> บอกเลย โหดมาก เดี๋ยวเอาโกที่สามพอแป๊บนึงหยุดก่อนเอาโกที่สามนะครับแล้วก็เดี๋ยวถ้าได้สามเดี๋ยวเราจะเอา catalyst ธรรมดาตีมันนะฮะ ไม่งั้นไม่ขึ้นสี่แน่เลย อย่างนี้ต้องดอง ต้องดอง catalyst ธรรมดาเยอะๆนะฮะ ตีบวกยากมาก อ่าได้มาบวกหนึ่ง แตกอีกแล้ว บวกสามมา โอ้โหสามก็ไม่มา อุ้ยอย่างนี้ผู้เล่นใหม่จะมีสิทธิ์ไหมอ่ะ ยากมากเลยอ่ะ ไม่ขึ้นสามอีกอยู่ดีครับ เอาหนึ่งมาแล้ว โหดโหดโหด อ้าว สองมาสาม ไม่สามนะครับ สองสามมา โอ้โหได้บวกหนึ่งเหมือนเดิมไอ้บ้ามาใส่ catalyst นะครับนี่แค่บวกสองเริ่มต้นจะเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราถือว่ามากกว่า อันแบบโลเยอะมากครับ อ่า โอ้โหแตกบวกสี่แตกนะฮะ โอ้โหบวกหนึ่งคือได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือโอกาสมากกว่า ประมาณนึงแหละประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บวกสี่มา อื้อหือ แค่บวกสี่ก็ยากแล้ว โอ้โหได้บวกสอง <laughs> เฮ้ยผมบอกเลยว่าอย่างนี้เดี๋ยวราคาไอตัว Low S Protect เนี่ยที่มันไม่เคยมีราคามาก่อนเดี๋ยวราคาจะขึ้นนะครับผมเดาได้เลยว่าขึ้นแน่ๆนะครับยังไงก็มีปกติเนี่ยมันหลักร้อยนะครับตอนนั้นน่าจะเป็นหลักพันนะ แล้วก็มีโอกาสหลักหมื่นนะครับเพราะว่าหอยมันราคาหลักหมื่นดู Exchange บ้างนะครับว่ามันได้อะไรนะ อันนี้นี่คือแมวน้ำเหรอนี่ไม่ใช่แมวน้ำนี่หว่านี่มันตุ๊กตาหิมะ <laughs> โอเคเดี๋ยวดูใหม่มีอะไรมีได้อะไรบ้างนะฮะ ก็คือสามสี จะได้ชุด สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่มีภาพให้ดูอีก นะครับอันนี้ surfboard เอาไว้บินนะครับ อันนี้คือ item สัตว์เก็บของนะครับแล้วก็ อันนี้จะเป็น อ่าเรียกว่าอะไร เดี๋ยวนะแอนนาบ็อกเนี่ยมันได้แค่กล่องเดียวด้วยซ้ำนะครับ สีหนึ่งต่อกล่องหนึ่งทีแรกผมเข้าใจว่า สีหนึ่งเนี่ยมันส่งได้สามครั้ง อันนี้ไม่ใช่นะครับ มันได้แค่ครั้งเดียว นะ มันบอกไหมว่าต่อวันไม่บอกนะครับ แปลว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย โอ้โห แค่บวกสีก็ตีติดยากแล้วอะ <laughs> ใครจะไปเล่น <laughs> ใครจะไปเล่น โอเค เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดู อ่า ราคา S Protect กันนะฮะ ว่าตอนนี้ราคาเท่าไหร่ ตลาดจะปั่นป่วนไหมนะฮะ เดี๋ยวย้ายไปแนวหนึ่งก่อน ครับผม แล้วก็ต้องบอกกันนะครับว่าเซิร์ฟที่ผมเล่นผมเล่นเซิร์ฟเมียนะครับ ต้องมีคนมาขาย S Protect แถวนี้แน่นอน นี่ ขึ้นมาเป็นแสนนะครับ ไอ้บ้า <laughs> มันมีคนดักไว้ก่อนแล้วนี่ไง ขึ้นมาเป็นแสน ไม่ตีหรอกครับ <laughs> กูไม่เอาก็ได้ นี่หมื่นหมื่นเดี๋ยวผมคาดการณ์ว่าราคามันจะหมื่นหนึ่งนะครับ เท่ากับราคาเปลือกหอยนะ โอ้ โอ้ไม่ นี่ อ่ะ เราไปดูที่ดาแคนนะครับ มันอาจจะ มีมีคนไม่รู้นะครับ แล้วก็ไม่ได้ดองเอาไว้ เราไปดูก่อนนะ ดูตลาดก่อน เป็นยังไงนะครับ แต่มีคนรู้มากแล้วครับตอนนี้ <laughs> มีคนรู้แล้วฮะ ผมเล่นเซิร์ฟเมียนะเพื่อนๆ คนมันอาจจะไม่ได้เยอะ นี่ไงเนี่ย ขายกันสามร้อยเต็มเลย ผมซื้อมาตุนเนี่ย กักตุนสินค้า ผมซื้อตุน ผมซื้อตุน ซื้อซื้อไป แป๊บหนึ่งนะ ราคาสามร้อยใช่ไหม คือผมเคยซื้อ ราคาสามร้อยซื้อมาทั้งหมดสองแสนน่ะ เออ เออ ผมซื้อเก็บไว้ ตุนไหมตุนไหม เราเป็นพ่อค้าครับ คือ ถ้าผมดอยนะ ผมบอกเลยว่า ผมดอยเนี่ย ผมก็ไม่เจ็บตัวเท่าไหร่นะครับ เออ แต่ว่าถ้าผมกำไรเนี่ย ผมจะกำไรอย่างมหาศาลครับ เพราะว่าผมซื้อมาต้นทุนใบสามร้อยครับ เออ ต้นทุนใบสามร้อยนะ ผม ถ้าผมขายสัก พันหนึ่งเนี่ย ผมขาย ผมขายห้าพันดีกว่า ผมว่าผมก็กำไรไม่รู้เท่าไหร่แล้ว นะครับ ผมว่าผมโอกาสดอยน้อยอ่ะ อย่า อย่าหัวเราะเยาะผมนะ ถ้า ถ้ามันดอยขึ้นมานะ เดี๋ยวจะเอาไว้ตั้งขายบ้าง นะครับ ผมอยู่เซิร์ฟเมียนะครับเพื่อนๆ แจ้งอีกรอบหนึ่ง ตลาดเลยดูคนน้อยครับ แล้วก็ตอนนี้มันมีกิจกรรม เอฟ ดับเบิลยู ซี เนาะ อ่า ก็เป็นกิจกรรมเก็บเลเวลนะครับ มันก็เลยมีคนเนี่ยไปเล่น เอฟ ดับเบิลยู ซี ซะเยอะครับ คนจาก on เกมจริงๆก็จะเป็นช่วง อ่า dungeon รายวันนะครับ ที่มัน refresh แล้วนะครับ ก็ จะมีคนมาณตอนนั้นนะ ผมมาหาใบกันแตกโลใหม่นะครับ ผมจะเป็น ชาวดอยนะครับ วันๆไม่ทำอะไรแล้ว ตั้งร้านขายอย่างเดียว มีอีกไหม ราคาแบบเมื่อกี้ อันนี้ใบสามหมื่นขึ้นราคาทันที นี่แอนนาอยู่ทุกเมืองนะครับ นี่มาอยู่เมืองนี้ละ แอนนา คือใครอยู่ใกล้ๆรัศมีแอนนาประมาณห้าเมตรเนี่ย ใบ S Protect จะแพงขึ้นทันทีครับ ทำกำไร ทำกำไร ผม ผมอยากไปดูเซิร์ฟลาวูฟเนี่ย <laughs> ผมว่าอันนั้นน่าจะปั่นป่วนหนักนะฮะ โอเค ไม่ค่อยมีใคร เดี๋ยวหูเต็นท์สามเท่าไหร่วะ หูเต็นท์สามแปดร้อยนะฮะ แพงไป เซิร์ฟเมียเนี่ยต้องบอกว่าตลาดจะ จะซื้อของยากอยู่พอสมควรนะครับ อ่ะไปดูฝั่งโซนช่างตีบวกบ้างนะครับ แถวนี้ก็จะเป็นคนที่ตีบวกทั่วไปนะ ส่วนใหญ่ก็จะมีโล S Protect มาขายกันอยู่แล้วนะครับ ไอคนนี้มันหาอะไร หาเหมือนเราวะเนี่ย โล S Protect ไม่มีใครขายเลย โอเค ตลาดเมียจะเงียบเหงาหน่อยนะฮะ โอเค ผมได้เท่าไหร่วะ ได้กี่กองเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ กอง สิบห้ากอง โอ้ สิบห้ากอง เมื่อกี้เห็นคนขายต่ำสุด ห้าหมื่น นะ เดี๋ยวต้องลองเอาไปตั้งก่อน ผมจะขายสัก <laughs> เท่าไหร่ดีวะ <laughs> เท่าไหร่ก็เป็นตังค์นะครับ <laughs> โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับกิจกรรมตีบวกหอยนะฮะ ก็ผมไม่เห็นมันเอินได้เลย เอ็กซ์ พี ได้น้อยมากนะครับ แต่ผมคิดว่าคนที่เลเวลสัก อ่า อยู่ในระดับที่มันเข้าดันพึ่งได้ครับ อย่างเช่นระดับสูงก็จะเป็นเลเวล เอ่อ หนึ่งร้อยยี่สิบ เนาะ อ่า อันเนี้ยก็น่าจะได้ อี เอ็กซ์ พี เยอะอยู่นะ คิดว่านะ น่าจะพอได้อะสักเปอร์หนึ่งหรือเปล่า แต่เปอร์หนึ่งก็ไม่ได้เยอะนี่หว่า <laughs> นะครับ ก็เดี๋ยวเพื่อนๆลองมาดูกันแล้วกันนะ ก็แนะนำเลยนะครับ ใครได้ตัวเปลือกหอยมานะครับ เปิดเอาเนื้อปูนะครับ เนื้อปูเนี่ยโอเคสุดแล้วในนี้นะครับ ผมว่าถ้ามันไม่ปรับเรทเนื้อปูนะ จาก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ฟ้าดินมันพยานนะครับ เพื่อนๆ มันได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จริงๆนะครับ โอกาสได้ก็ถือว่าไม่ขี้เหร่นะ รอบเมื่อกี้เนี่ยผมได้เปลือกหอยประมาณ ยี่สิบเอ็ด อันใช่ไหม ยี่สิบเอ็ด มา แต่ผมเปิดเนื้อปูเนี่ยได้ แปด อันนะ แปด หรือสามวะเนี่ย แปด อันนะครับ โอ้ ไม่ธรรมดานะครับ ก็อย่าลืมมาเสพเนื้อปูกันนะครับ เอ่อ ตัวบงตัวบัฟนี่ก็ไปทำลงดันเจียนให้เรียบร้อยนะครับ ได้เนื้อปูมาเอาไปเก็บเวลกันนะฮะ ก็ถือว่าเป็นของดีนะครับ ก็วิดีโอนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆ อ่า จะมาร่วมเป็นชาวดอยด้วยกันนะครับ ซื้อ S Protect <laughs> แบบโลมาเก็บเอาไว้นะครับผม โอเค วิดีโอนี้ประมาณนี้ครับ พบกันวิดีโอหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ